ค่ะ ค่ะ สวัสดีค่ะคุณแม่คะ
สวัสดีค่ะ
วันนี้มาจากจังหวัดอะไรคะ
จังหวัดสกลนครค่ะ
ค่ะอ่ารู้จักสถาบัน ดี แอค ได้ยังไงคะ
เอ่อรู้รู้จักจากลูกสาวค่ะ เพราะว่าลูกสาวบอกว่าโฆษณา
ค่ะ ค่ะ
ทางอินเทอร์เน็ต
ค่ะ แล้วอ่าสนใจ
ค่ะก็เพื่อนชวน ก็ที่แรกที่แรกไม่รู้แต่ว่าถามถามไม่มีคนมาบอกแต่ว่าถามค่ะ
ค่ะ ค่ะ อ่าทำไมตัดสินใจให้น้องมาที่ ดี แอค คะ
เอ่อก็ดูทางแผ่นโบรชัวร์ของทางทางสถาบันนะคะ
บท ค่ะ
เป็นมีตารางให้เรียบร้อยว่าเรียนเวลาไหนเท่าไหร่ มีพี่เลี้ยง มีครูบาอาจารย์คอยดูแล
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็มีมีคาบเรียนเยอะ
ค่ะ
หลายวิชา
ค่ะ
ดูก็คุ้มกับกับเงินที่เราต้องจ่ายให้ทางสถาบันทางโรงเรียน
ค่ะ
ค่ะ
แล้ววันนี้มาเป็นบรรยากาศเป็นยังไงบ้างคะสำหรับ ดี แอคอบอุ่น
ก็ ดูดีค่ะอบอุ่นร่มรื่นดีทางทางทางพี่เลี้ยงก็ของของลูกสาวหรือว่าทางโรงเรียนก็ดูแลดีค่ะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
สถานที่ก็ดูแล้วเรียบร้อยสะอาดสะอ้านน่าเรียน
ค่ะ
ไม่พลุกพล่านแบบดูแล้วก็ไม่อันตรายเวลาที่ให้ลูกอยู่ที่นี่
ค่ะ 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 สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
คุณพ่อคะมาจากจังหวัดอะไรคะ
ครับ มาจากจังหวัดสุรินทร์ครับ
ค่ะ อ่า รู้จักสถาบัน ดี แอค ได้ยังไงคะ
อ๋อพอดีพวกลูกๆเขาเป็นคนอ่าค้นค้นคว้าเองอ่ะเขาเป็นคนหาเจอในเน็ตในอะไรเขาก็มาเสนอเราอะไรเงี้ย
ค่ะ ค่ะ
อืมไปเสนอเราเราก็บอกโอเคเลยไม่มีปัญหาอะไรเงี้ยเออ
ค่ะ ค่ะเพราะว่าเคยมาแล้ว
ครับผม
แต่ว่าคุณพ่อเคยมาที่นี่หรือยังคะ
ผมยังไม่เคยมาที่ที่ที่โรงเรียนอนุบาลเนี่ย
ค่ะ
แต่ผมเคยมาขอนแก่นแล้ว
ค่ะ
ครับ
อ่า พอมาแล้วรู้สึกยังไงคะ บรรยากาศรู้สึกอบอุ่นไหม เป็นยังไงคะ อ่าต้อนรับจาก
ก็ ดีนะผมว่าอืมก็ก็ดีครับก็รู้สึกอบอุ่นดี
สถาบัน ค่ะ ค่ะ สวัสดีค่ะ คุณแม่คะ มาจากจังหวัดอะไรคะ
จังหวัดอำนาจเจริญค่ะ
ค่ะ วันนี้มากันกี่คนคะเนี่ย
มากันสี่คนค่ะ
สี่คน อ่า ทำไมเลือกสถาบัน ดี แอค ให้เป็นที่ติวสำหรับน้อง
ก็ น้องเขามาพูดให้ฟังว่ารุ่นพี่เขาเคยมาเรียนเขาว่าที่นี่ดีค่ะ
ค่ะ
ก็ไปแล้วก็มีแต่เรียนเรียนเรียนนะคะไม่ค่อยมีว่าไปที่ที่โรงหนังอะไรอะไรก็ห่างให้ดู
ค่ะ ค่ะ เคยรู้จักสถาบันเรามาก่อนไหมคะ
ก็ดูดูแล้ว ก็รู้ตอนช่วงลูกให้ดูในเออนี่แหละค่ะ
ค่ะ
ในเฟซค่ะ
ก็เลยตัดสินใจให้มาที่นี่เลยมาเห็น
ก็ตามใจเขาด้วย
ค่ะ มาเห็นบรรยากาศแล้วเป็นยังไงบ้างคะบรรยากาศ
ค่ะ ก็ดีค่ะ
ค่ะ ทีมงานดูแลเป็นยังไงบ้างเป็นกัน
ค่ะก็ดีค่ะ บริการดีเป็นกันเองดีดูแลเอาใจใส่ดูดูก็คงจะดูแลน้องดีค่ะ
ค่ะ